สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อเซ็ตเป็นแนวโน้มขาลงหรือยังควรทำอย่างไร เหตุผลที่ผมเอาหัวข้อนี้มานะครับเพราะว่ากราฟเซ็ตเนี่ยหลุดแนวเส้นแนวโน้มขาขึ้นในกราฟ week แล้ว ซึ่งสภาวะเนี่ยเราหายไปแบบหลายเดือนมากอะนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาหลุดเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบซีเรียสโดยเชิงกราฟเทคนิคแล้วก็เป็น time frame ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ คราวนี้เราต้องบอกงี้พอเขาหลุดแนวโน้มขาขึ้นแต่ยังไม่ใช่แนวโน้มขาลงในภาพ week นะครับหมายความว่าต่อจากนี้ถ้าเกิดว่ามีการ rebound เนี่ยหรือว่าดีดขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นในอัตราที่น้อยหรือเรียกง่ายว่ามีโอกาสน้อยมากครับที่จะทำ new high เดิมที่ 1,642 จุด นะครับมีโอกาสน้อยลงแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ ดัชนีนะครับเกิดต่ำกว่า 1,501 จุด นั้นหมายความว่าเซตในกราฟ week จะกลายเป็นแนวโน้มขาลงแสดงว่าจะเกิดเรื่องราวที่ดูไม่ดีเลยแหละนะกลายเป็นว่าเรามองว่า โดยภาพรวมน่าจะมีโอกาสลงมากกว่าขึ้น ถูกไหม คราวนี้ พอผมพูดถึงอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะดูว่ากราฟเซตเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงหรือยังเนี่ยโดยธรรมชาติเราก็จะดูกันอยู่ 3 องค์ประกอบอันโดยส่วนตัวผมนะอย่างแรกเลยโดยมุมกราฟเทคนิค อย่างที่2 fund flow อย่างที่3 fundamental นะครับคราวนี้เราอยู่กันในหมวดของกราฟเทคนิคซึ่งกราฟ week เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น นะครับหลุดแนวโน้มขาขึ้นก็คือว่าน่าจะถ้าจะขึ้นก็ขึ้นน้อยแหละแต่ถ้าเราไปดูกราฟรายวัน เนี่ยทางด้านซ้ายนะถ้าเราไปดูกราฟรายวันของเซ็ตเนี่ยปรากฏว่าโดยทฤษฎีดาวเนี่ยเขาทำ new low เพราะว่า low เดิมเขา1535ใช่ไหม แล้วก็ low เนี่ยกลายเป็น1530ถ้าเราเรียกง่ายว่าถ้าเราตีแบบ downtrend line อ่ะเนี่ยเห็นไหม ฟึบกลายเป็นอย่างนี้เลย ต้องบอกว่าตอนนี้ในกราฟรายวันเป็นแนวโน้มขาลง นะครับกราฟรายวันเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว ถ้าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ 1,564 จุดได้นะถ้ายืนไม่เกิน 1564 เนี่ยแสดงว่าเขายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ในกราฟรายวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่แบบเฮ้ยเสี่ยงพอสมควรเลยนะครับอันนี้คือในมุมมองกราฟเทคนิคนะ กราฟ week มองว่าไม่ใช่ขาขึ้นหลุดแนวโน้มขาขึ้นอย่าพูดเดี๋ยวเรียกว่าไม่ใช่แนวโน้มหลุดแนวโน้มขาขึ้น นะมีโอกาสน้อยที่จะรักษาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ในกราฟรายวันเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นในมุมมองกราฟเทคนิคเราเชื่อว่าเขาจะซิกแซกลง มีโอกาสลงมากกว่าขึ้น คราวนี้ในมุมมองของ fund flow ล่ะ fund flow เนี่ยต่างชาติขายต่อเนื่องเห็นไหมขายต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ขาย new low เราคุยกันมานานแล้วต่างชาติน่าจะขายเราทราบอยู่แล้วซึ่งเราบอกว่าจริงๆเหลือแค่กองทุนภายในประเทศซึ่งกองทุนภายในประเทศก็ ทำ pattern เดิมก็คือว่าขายมากกว่าค่าเฉลี่ยแสดงว่าตอนนี้โดยทิศทางของกระแสเงินเนี่ยจากทั้งสองกลุ่มเนี่ยมองแล้วว่าน่าจะมีโอกาสขายมากกว่าซื้อ โดยที่กองทุนเนี่ยถ้าเราบอกว่าจะซื้อเนี่ยจาก หน้านี้จริงๆแล้วเรามีต้นทุนที่เราเป็นเส้น cost average นะครับใช้ได้เฉพาะตัว Platinum User นะต้องบอกว่าเรามองว่าสถาบันภายในประเทศเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่ดัชนี 1,499 จุด หมายความว่าถ้าดัชนีเอา 1,500 กลมๆอ่ะ หลุด 1,500 จะต่ำกว่าต้นทุนถ้าหลุด 1,500 เนี่ยกองทุนน่าจะให้น้ำหนักในการ พยายามพยุงเซ็ตมากกว่านี้ ตอนนี้สังเกตว่าเขาจะพยุงเป็นระยะระยะหมายความว่าซื้อแป๊บเดียวแล้วก็ขายหนักกว่าเดิม ซึ่งอันนี้คือที่ผมเคยบอกแล้วว่า กองทุนใช้ pattern นี้มาสักระยะหนึ่งก็คือซื้อสักพักหนึ่งแล้วก็ขายออกมา new low ซื้อสักพักหนึ่งแล้วก็ขาย new low ซึ่งพฤติกรรมกองทุนกับต่างชาติทำคล้ายกันซื้อสักพักหนึ่งแล้วก็ขาย new low นะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าโอเคเงินตอนนี้น่าจะไหลออกมากกว่าไหลเข้าแล้ว นะครับกราฟเทคนิคเป็นลงมากกว่าขึ้นแล้วและในมุมมองของ fundamental ล่ะ ถ้าในมุมมองของ fundamental เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ ถูกแพงก่อนนะ พอเราพูดถึงถูกแพงเนี่ย PE เนี่ยพอผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมาเนี่ยนะครับเหลือ 29.54 เท่าคราวนี้ มาทวนความรู้กันสักนิดหนึ่งเผื่อบางคนหน้าใหม่เขาเพิ่งเข้ามาฟังผมว่าถูกแพงโดยเชิง PE เนี่ยเราดู2แบบ คือเราดูเทียบกับตัวมันเองในอดีตเราจะรู้ว่าเขาถูกเทียบกับปัจจุบันหรือว่าแพงเทียบกับปัจจุบัน นึกออกไหม ซึ่งถ้าเราดูใกล้ๆอ่ะก็ต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมามีการฟื้นตัวก็คือดีขึ้น นะดีขึ้น นะฟื้นตัวกว่าปีที่แล้ว นะครับ กว่าไตรมาสที่แล้วกว่าไตรมาสก่อนหน้าพูดอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าไตรมาสก่อนหน้า นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ PE ปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วเกิดว่า มันมีอีกแบบหนึ่งผมเรียกว่าถูกแพงเทียบกับอนาคต เราคิดง่ายๆอย่างตอนนี้ PE set อยู่ที่ 29.54 เท่าหรือเราบอกว่าถ้าเราลงทุนอะไรไปเนี่ย29 ปีอ่ะจะคุ้มทุนเป็นไปไม่ได้ครับที่เราเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแล้วเราอยากให้แบบ29 ปีคุ้มทุนนึกออกไหม เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าจริงๆแล้วคนที่ลงทุนอยู่ในเซ็ตปัจจุบันเนี่ยเขาคาดหวังอะไรครับคาดหวังว่ากำไรอ่ะมันน่าจะเป็นช่วงที่ฟื้นตัวหรือขาขึ้นแล้ว คือตอนแรกเราคิดว่าโควิดอยู่กับเราไม่นานไง แล้วทุกอย่างก็จะโอเคขึ้น นี่ยังไม่นับว่า เดี๋ยวเราค่อยคุยเป็นหุ้นรายตัวในอีกทีนะครับเป็น case study ว่าเราถือหุ้นอยู่เรา action ยังไงดี อ่ะกลับมาตรงนี้ก่อนเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นการคาดหวังคราวนี้พอเราคาดหวังตัวนี้นะครับ เราก็มาดูว่าเอ้ยแล้วผลประกอบการที่มันฟื้นจริงๆมันฟื้นจากอะไร ซึ่งผมจะให้ดูฟังก์ชันนี้นะกด fundamental นะแล้วเลือก fundamental ranking นะครับ ใครที่ใช้ Platinum User ก็ใช้ได้นะครับ คราวนี้ Fundamental Ranking จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์เราใช้ทำอะไร ผมให้ดู ใน เซ็ต50เลยแล้วกันนะขนาดใหญ่ คือจริงๆ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงใช้เซ็ต50นะก็คือจริงๆแล้วผมอยากดูว่าเซ็ต50เนี่ยเป็นหุ้น50ตัวชั้นนำนะครับของ SET Index ซึ่งเป็นตัวแทนมาจากหลายๆอุตสาหกรรมแล้วเราใช้เพื่อในการวิเคราะห์ว่า เทรนมันเป็นยังไงเกิดโอกาสในอุตสาหกรรมไหน คราวนี้ ไอ้ฟังก์ชัน fundamental ranking เนี่ยมันมีหน้าที่เรียงครับหมายความว่าเปรียบเทียบระหว่างเห็นไหม3เดือนก่อนหน้ากับ3เดือนล่าสุดคือไตรมาสเดียวกันคนละปีดูว่าเขาฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหน คราวนี้พอเราดูแบบนี้เราดูในหมวดของ net profit นะจริงๆดูได้ของแง่รายได้ด้วย เนี่ยเห็นไหม รายได้ growth ไหม แล้วดู net profit growth ไหมมีหุ้นไหนบ้างที่แบบอัตรากำไรเขาดีขึ้นดูได้3มิติ แต่วันนี้ถ้าเราจะพูดถึง PE เนี่ยผมก็โฟกัสไปที่ net profit เลยง่ายๆซึ่งเหตุผลที่เราดูอย่างเงี้ยเราก็ดูอย่างนี้นะคราวนี้วิธีการดูแล้วสำหรับใครที่ใช้แล้วต้องการให้เกิดประโยชน์เนี่ยหนึ่งเลย ถ้าเราเซ็ต50ส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่เรารู้จักอยู่แล้วคราวนี้พอเราดูนะ STGT ใช่ไหมครับปตท IVL BGIM STA อ่ะ GULF EGCO อะไรพวกนี้เราดูอย่างนี้หุ้นที่ change เป็นบวกเนี่ยจาก50ตัวเนี่ยนะครับฟืบมีอยู่ทั้งหมด28ตัวหมายความว่าอะไรกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยฟื้นตัวเกินครึ่งนะเพราะว่าเราดูเฉพาะเซ็ต50ใช่ป่ะ แต่ใน28ตัวเนี่ย change ไปทางบวกส่วน ลำดับที่29 KTC ลงไป change ในทางลบอ่ะถ้าเราดูเฮ้ยโอ้โหหุ้นเกินครึ่งว่ะเกิน50ตัวเกินครึ่งอ่ะเกินครึ่ง ผลประกอบการดีขึ้นแต่ปรากฏว่าพอเราดูเทรนปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เติบโตจริงๆอ่ะค่อนข้างบนเกี่ยวกับพวกสินค้า commodity ซะเยอะ นึกออกไหมเกี่ยวกับสินค้า commodity ซะเยอะซึ่งเกาะกระแสโลกโลกฟื้นตัวเรารู้ว่าการส่งออกเติบโตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประเด็นตรงเนี้ย นะครับก็คือว่า เราจะใช้เป็นรากฐานในการดูต่อไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกหุ้นรายตัวหุ้นตัวไหนที่จะได้ประโยชน์เสียประโยชน์ หมายความว่าถ้าเศรษฐกิจโลกยังฟื้นแล้วหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ยังคงเติบโตเนี่ยเราก็คาดหวังได้นะว่าในไตรมาส2เนี่ย SET Index เนี่ย ยังจะฟื้นตัวต่อเนื่องซึ่งจริงๆผมดูตัวเลขส่งออกยังดีอยู่นะต้องบอกตามตรงงั้นก็มีโอกาสนะที่จริงๆแล้ว PE หลังจากผลประกอบการไตรมาส2อ่ะ จะต่ำลงกว่านี้อีก ก็แสดงว่ามันยังไม่ได้ดู เลวร้ายนักเพราะว่า แม้ถึงว่าเราเกิดโควิดเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบกับบาง sector แต่จริงๆแล้ว sector ที่ผลประกอบการทำให้เซ็ตดีขึ้นน่ะไม่ได้เกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจริงๆเราพึ่งพาการส่งออกอยู่แล้วก็พวกสินค้าโภคภัณฑ์ที่เติบโต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ลงทุนในหุ้นทุกส่งออกหรือสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยความเสี่ยงก็จะต่ำกว่าลงทุนใน sector อื่นหน่อย อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราใช้เพื่อดูคราวนี้ถ้าถามว่าถูกแพงอย่างที่บอกเอ้ยมันก็ดูแสดงว่าดูทรงเนี่ย ตอนนี้เซ็ตเนี่ยแพงเทียบกับปัจจุบันเพราะว่าถามว่าอย่างที่บอกครับ PE 29 เท่าเนี่ย เราไม่มีทางอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าเรามองว่าเอ้ยมีแนวโน้มฟื้นตัวว่ะสินค้าโภคภัณฑ์น่าจะดีว่ะแต่มันก็ยังดูไม่แพงนะเทียบกับอนาคต อันนี้ไหมคราวนี้ เท่ากับว่า3ปัจจัยเนี่ยเอางี้ดีกว่า3ปัจจัยเนี่ยแย่ไป2ใน3ตอนนี้นะถ้าเราพูดถึงวิธีการเซตคราวนี้ เอ๊ะเราพูดรายตัวเรา action ยังไงดีกลับมาตรงนี้เลยอันนี้เคยพูดไว้นานแล้วก็มาทบทวนความรู้ ประเด็นเอ้ยคุณแม่ครับแสดงว่าตอนนี้มันมีโอกาสเข้าแนวโน้มขาลงเหมือนกันนะหรือถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นไม่เยอะมากแล้ว คราวนี้ก่อนอื่นเลยเวลาเราทุกครั้งที่เราถือหุ้นในพอร์ตให้เราวิเคราะห์เรียงตามนี้นะหนึ่งเลยเราวิเคราะห์กันว่าถูกตัวหรือว่าผิดตัว ง่ายๆว่าถ้าผิดตัวก็คือเรียกง่ายว่าเขาหมดอนาคตอะเทรนไม่ใช่แล้วเราคงต้องขายตัวนี้ทิ้งแล้วเขาคงไม่มีโอกาสรอดและอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะ action เขาเลย ขายไปเลยถือว่าโอ้โหหมดละแต่ถ้าเรามองว่าเขาถูกตัวหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ตายหรอกเดี๋ยวเราถือไว้นานๆไปเดี๋ยวมันก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็กลับมาแค่รอเวลาผมยกตัวอย่างเช่น หุ้นเกี่ยวกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย นะครับบางตัวนะมันก็จะเป็นตาม season ตาม demand supply แหละแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมันกลับมาเนี่ยมันก็มาผมยกตัวอย่างเช่นเราก็ต้องยอมรับว่า ผลประกอบการที่เติบโตในช่วงนี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วปรากฏว่าผลประกอบการมันฟื้นตัวล่ะมันก็มาจริงๆอะนะมันก็พอไปได้อะก้อมแก้มอ่ะ ดังนั้นถ้าผิดตัวเนี่ยก็ต้องขายทิ้งเลย คราวนี้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนมองนะมันมีความต่างซึ่งผมกับผู้ชมเนี่ยมองต่างกันได้นะคราวนี้ผมยกตัวอย่างถ้าเราพูดถึงหุ้น AAV อะนะครับ ถ้าเราพูดถึงหุ้น AAV กับหุ้น AOT อย่างเงี้ยสมมุตินะ ถ้า AAV เนี่ย ซึ่งหุ้น AAV เนี่ยจริงๆตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าหุ้น AAV เนี่ยจริงๆแล้ว เขาได้รับผลกระทบแหละจากโควิดที่มันลากยาวแล้วก็ใครติดตามข่าวเขามาเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาขอเงินกู้ มาใช้ตั้งใจว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปีเนี้ย การบินจะกลับมาปกติลูกค้าจะกลับมาปกติแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้กลับมาปกติไงครับ การขาดทุนเขาก็กลับมาขาดทุนไตรมาส 1,800 ล้านใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าอาจจะขาดทุนยาวนานไปอีกในขณะที่กระแสเงินสดในมือเขาลดลงนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขามีกระแสเงินสด 4,000 ล้าน 6,000 ล้าน ปัจจุบันเนี่ยปีที่แล้วทั้งปีเขาเหลือ 1,100 ล้านนะครับไตรมาส 1 ปีนี้เหลือ 1,200 ล้าน แต่ ยังไม่มั่นใจว่าเงินสดในมือจะเป็นยังไงตอนนี้หนี้สินเนี่ย 3.72 เท่าแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเลย ถ้า cash flow เขาเกิดหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะเป็นหุ้นผิดตัวก็ได้แต่เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเขาอยู่รอดแล้วสายการบินอื่นทยอยตายแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเหลือรอดอยู่คนเดียว พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปกลายเป็นว่าเขาเป็นผู้รอดและเขาก็แย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจากคนอื่นเพราะว่าสายการบินคนอื่นเจ๊งสมมุตินะ เราก็จะมองว่าเขาอาจจะถูกตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าคุณมองว่าเขาไม่น่ารอดผิดตัวปุ๊บ คุณต้องขายตัดขาดทุนเลยครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เพราะว่ามันดูแล้วรอดยาก แต่สมมุติถ้าเกิดคุณบอกเอ้ยยังได้นะ เขาถูกตัวนะ ยังไงดูยังไง ผู้บริหารเก่งไม่ปล่อยให้รอดหรอก เดี๋ยวก็ไม่ปล่อยให้ตายหรอก เดี๋ยวก็คงระดมทุนแหละ หาเงินสดเข้ามา แล้วเดี๋ยวไอ้สายการบินอื่นอ่ะ อย่างนกแอร์เอยการบินไทยเอยน่าจะแข่งขันไม่ได้ สุดท้ายน่าจะตายไป นะไทยไลออนแอร์น่าจะสู้ไม่ได้อะไรสมมตินะ แล้วเรามองว่าเขาเป็นผู้อยู่รอด เราก็แสดงว่าเขาถูกตัว ถ้าเขาถูกตัวปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมามองอีก สมมติเกณฑ์แรกผ่านแล้วนะ เราก็มามองว่า เอ้ย ถูกราคาไหมหรือผิดราคา คำว่าถูกราคาหรือผิดราคาเนี่ย มันหมายความว่าอย่างนี้ หมายความว่าราคาเขาถูกหรือแพงเทียบกับปัจจุบัน นะย้ำว่าราคาเขาถูกหรือแพงเทียบกับปัจจุบัน คือสมัยก่อนเนี่ยหุ้น AAV เนี่ยนะครับ เขาถูกซื้อขายกันที่ PE กี่เท่า ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยสถานการณ์เนี้ยอย่างที่บอกนะราคาเนี้ยตอนเนี้ย PE 0นะก็คือเขาขาดทุน เราคิดว่ากว่าหุ้น Air Asia เนี่ยจะกลับมากำไรเท่าเดิมเนี่ย ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยคำว่าถูกหรือแพงในเทียบกับปัจจุบันนะคือปัจจุบันเขา2บาท56 สตางค์ ถ้าเราบอกว่า กว่ากำไรเขาจะกลับมาปกติเนี่ย กินระยะเวลา2ปีใช่ป่ะแสดงว่าราคาตรงนี้เป็นราคาที่เราซื้อพรีเมียมหรือว่าซื้อล่วงหน้า2ปี ว่าเดี๋ยว2ปีฟื้นแล้วอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมเคยพูดเคสกับหุ้นมิ้นท์เนี่ย คือหุ้นมิ้นท์เนี่ยผมไม่ได้มองว่าเขาผิดตัวนะ แต่หุ้นมิ้นท์เนี่ยผมมองว่าเขาแพง แพงคือเราซื้อพรีเมียมไปหมายความว่า คือกว่าเขาจะฟื้นตัวมันต้องใช้ระยะเวลาอีกปี2ปีอ่ะแต่เราซื้อราคาเนี้ยเร็วไป2ปีอ่ะ เนี่ยหรอปะแต่การที่เราจะซื้อหุ้นอะไรที่ล่วงหน้าไป2ปีโดยส่วนใหญ่นะเรามักจะซื้ออะไรที่มันเป็นแบบ super trend อ่ะอย่างถ้าเราเห็นนะ เราเห็นว่าทำไมแบบหุ้นบางตัวที่มันถูกคาดหวังเยอะๆอย่างเช่นในต่างประเทศอย่างหุ้นเทสลาอย่างเงี้ยมันก็ PE สูงมาก แต่พอดีว่าผลประกอบการเขาก็ยอดผลิตลดอะไรกำไรเขาก็โตอะไรเงี้ยคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเชื่อมั่นนะเห็นเขาโตเยอะโตเยอะหรือว่าแม้แต่บางครั้งเราดูพวกบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น ที่ยังขาดทุนอยู่นะอย่างพวกแก๊ปก็ดีอะไรก็ดีพวกเนี้ย แต่เราเห็นยอดรายได้อะไรเงี้ยเขาโตขึ้น double โตขึ้นหลายเท่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออยังพอไหว คือเราเห็นว่าเขายังมีโอกาสที่จะกำไร แต่ หุ้นบางตัวถ้าเรามองเขาแล้วว่าเอ้ย เขาไม่ได้โตกว่าเดิมนะ นี่คือเขาฟื้นมาเท่ากับก่อนช่วงที่เขาจะแค่ดี และสิ่งที่ เราต้องพิจารณาให้หนักเลยก็คือว่า ต้นทุนเวลาเนี่ยคือสิ่งที่มันน่ากลัว หมายความว่า จริงๆการที่ประเทศไทยฟื้นตัวช้าเนี่ยจริงๆเสียเปรียบ ตรงที่ว่าเวลาประเทศไทยเราฟื้นตัวช้าแล้วประเทศอื่นเขาฟื้นตัวเร็วกว่าเนี่ยเราก็ถูกแย่ง market share นึกออกไหมในขณะที่เราเสียโอกาสตรงนี้แต่คนอื่นจะแย่งมา market share อย่างที่ผมให้ดูว่า ถ้าเราพูดถึงตัวเลขส่งออกจริงๆแล้วประเทศไทยเหมือนส่งออกโตเยอะเลยนะแต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคเราหรือเทียบกับประเทศชั้นนำอ่ะจริงๆแล้วเราอยู่หลังท้ายเลยนึกออกปะ จริงๆแล้วพอเศรษฐกิจโลกฟื้นส่งออกเราโตเราอ่ะได้นะแต่เราแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดสู้ประเทศอื่นไม่ได้เงินน่ะเขาก็เลยไปลงทุนประเทศอื่นไม่ได้ลงทุนประเทศเรา อันนี้เป็นยกตัวอย่างคือ ไม่ได้แย่แต่แข่งขันไม่ได้ แต่แย่งส่วนแบ่งทางการตลาดโลกได้น้อยอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอ้ถูกแพงเนี่ยเราก็เลยต้องพิจารณา จากราคาปัจจุบันมันไม่เกี่ยวกับว่าเวลาคุณดูถูกแพงไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อมาที่3บาท20ตังค์นะแล้วตอนนี้ราคา2บาท56คุณจะเทียบถูกแพงจากราคาที่คุณซื้อไม่ได้คุณต้องเทียบถูกแพงจากราคาที่คุณถืออยู่ปัจจุบันเพราะอะไร มาดูนะ ถ้าคุณคิดว่าราคานี้มันผิดหมายความว่าโอ้โหราคานี้ก็ยังแพงว่ะ เราคงเคยได้ยินกลยุทธ์พวกเขาเรียกว่าลดต้นทุนในการถือครองหรือว่า short against port ซึ่งเราจะขายไปก่อนแล้วค่อยไปซื้อคืนเพื่อลดต้นทุน สมมติว่าเราคิดว่าเอ้ย AAV เนี่ยถูกตัวแน่นอนแต่ตอนนี้คิดว่ากว่าจะฟื้นตัวอีกนานว่ะขายไปก่อนไหม2.56 บาทเนี่ยเพราะเราคิดว่าเดี๋ยวเขาอาจจะลงเหลือสัก2บาทแล้วเดี๋ยว2บาทเราค่อยไปซื้อคืนสมมตินะ เราอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ ต้นทุนเราอาจจะลดลง แต่สมมุติว่าถ้าเราตรงกันข้ามเลยเรามองว่าถูกราคาหมายความว่าอะไรคำว่าถูกราคาหมายความว่าราคาปัจจุบันเนี่ยสมมตินะ2.56 บาทเนี่ยถูกมากแล้วพี่ ถูกมากแล้วก็คือว่า ซื้อเลยอ่ะซื้อได้เลยคำว่าถูกมากแล้วให้เราคิดอย่างนี้แสดงว่าเราพิจารณาแล้วว่าราคาเนี้ยมี downside อ่ะน้อยมากเทียบกับ upside สมมติว่าเราคิดว่าอย่างเงี้ยเราคิดว่าเขาลงได้อีกแค่ ถึง2บาทแต่เราคิดว่าเขาขึ้นได้4บาทอย่างเงี้ยสมมตินะแสดงว่าโอ้โห upside เยอะว่ะ คุ้มว่ะเราก็ซื้อ นึกออกไหม คราวนี้พอเราพิจารณาอย่างนี้แล้วถูกตัวละถูกราคาละ พอถูกราคาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราถูกสัดส่วนหรือว่าผิดสัดส่วนหมายความว่าหุ้นในพอร์ตเราโดยธรรมชาติมันจะต้องกระจายความเสี่ยงหมายความว่าเราซื้อหุ้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยไม่ได้เหมาแค่ตัวใดตัวหนึ่งจนหนักเกินไป ถ้าในพอร์ตเราเกิดมีแต่หุ้น AAV ไม่ดีเลยครับมันก็จะไม่กระจายความเสี่ยงแสดงว่าต่อให้ราคานี้ถูกแต่เราก็ไม่ควรซื้อเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเรากระจุกความเสี่ยงเหมือนเราฝากความหวังไว้ที่ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ โอ้ซึ่งเกิดเราคิดผิดเนี่ยเราเจ๊งเลยอ่ะก็คือเราประมาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อเยอะไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องหยุดซื้อนะเราก็รอต่อแล้วก็ช่างมันเราก็ไปซื้อตัวอื่นแทนอารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราซื้อถูกสัดส่วนเนี่ยเราก็รอกราฟเทคนิค ถ้ากราฟเทคนิคดีเนี่ย เราก็ยังไงครับถ้ากราฟเทคนิคดีเราก็ค่อยซื้อ เราก็ค่อยมาวิเคราะห์กราฟอย่างโอเคกราฟ AAV ตอนนี้เขาเป็นแนวโน้มขาลงเราก็คงไม่แตะนะ แต่สมมติถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเรามองว่าเขาถูกตัวแล้วราคาตอนนี้ไม่แพงแล้วเราก็ซื้อ อันนี้เป็น case study นะไม่ได้เชียร์อะไร นะครับอันนี้คือตัวอย่าง นะ วิธีคิดนะครับ โอเค แล้วก็ วันนี้เราติดค้างไว้จริงๆ ตั้งใจว่าจะมา อธิบาย template ที่ใช้ใน Platinum User นะครับ เมื่อกี้แวบๆเครื่องมือตัวหนึ่งไปแล้วใช่ไหม Fundamental Ranking นะไว้เดี๋ยวมีโอกาสรีวิวเต็มๆไอ้ใช้ใน 3 มิติ คราวนี้ผมจะมารีวิวไอ้ template ที่ผมใช้ประจำก็คือ template sector จริงๆแล้ว template sector ก็มีการขยายความไปบ้างแต่พูดถึงวิธีการ apply แล้วใช้ดีกว่านะ จริงๆ จุดที่ให้ใช้จริงๆเนี่ย จริงๆแล้วมันคือการวิเคราะห์ คือที่ไปที่มาของไอ้ตัว ROP ตรงนี้มันก็ใช้หลักการเขาเรียกว่าคุ้มความเสี่ยงเนาะสำหรับผมเรียกว่าคุ้มความเสี่ยงก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ win เนี่ยคุ้มกับ เทียบกับเปอร์เซ็นต์ loss ตรงนี้แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ change ตรงนี้ นะครับผลตอบแทนที่ได้มันคุ้มค่าไหม เราใช้เกณฑ์วิเคราะห์ ซึ่งแล้วหลักการเนี่ย เวลาเราอยากจะลงทุนให้ความเสี่ยงต่ำ เราจะใช้วิธีการแบบ top down หมายความว่าวิเคราะห์จาก fund flow ข้างบนมาเลย อย่างเช่น สมมุติถ้าเวลาคนที่จัดพอร์ตแบบภาพใหญ่นะไปภาพเล็กเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการว่ามองว่า เอ๊ะเงินจะไหลไปประเทศไหนก่อน แล้วเงินจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเลือกเล่นอุตสาหกรรมนั้น เพื่อที่ว่าเราจะได้เกาะกระแส คือเราคิดเหมือนความน่าจะเป็นอ่ะเหมือนผมเคยสอนสมัย 10 กว่าปีที่แล้วบอกว่าเฮ้ยเวลาเราลงทุนเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ว่า Set Index จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย เราเสี่ยงลงทุนในช่วงที่ Set Index เป็นแนวโน้มขาขึ้นอ่ะเราจะมีโอกาสถูกมากกว่าผิด ผมยกตัวอย่างนะ อย่างตอนเนี้ย Set Index โดยเฉลี่ย 5 วันเนี่ย มีหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 5 วันแค่ 26%ถูกไหมแต่ในเฉลี่ย 5 วันที่ผ่านมาลง 53.13%หมายความว่า ถ้าคนที่ลงทุนไปอ่ะซื้อไปเนี่ยมีโอกาสถูก 26%โอกาสผิดเนี่ย 53%นึกออกไหม งั้นถ้าเรา แสดงว่าจริง ๆ แล้วในสภาวะเนี่ย เราอยู่เฉยๆ หรือเราเล่นพวก DW ทายลง หรือเล่นว่า short future ทายลงเงี้ย จะมีโอกาสถูกมากกว่าผิด นึกออกไหม เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือตัวนี้ถ้าจะพูดก็คือมันก็เหมาะกับคนที่วิเคราะห์แบบ top down เครื่องมือตัวนี้นะออกแบบมาให้เรียกแบบ top down เลยว่าเอ้ยเราควรจะเลือกตรงไหนก่อนและที่สำคัญก็คือออกแบบไว้สำหรับรองรับสำหรับคนที่เล่น แต่ก่อนเครื่องมือตัวนี้ที่ออกจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อจำไม่ได้แล้วหลายปีมากแล้ว ผมออกแบบไว้สำหรับการเล่น แต่ก่อนมันจะมีพวก Index Future แล้วก็ออก Sector Future แต่พอดีว่า Sector Future เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหมายความว่าสภาพคล่องน้อย แต่จริงๆ พวกนี้ออกแบบเอาไว้เล่นเล่นเป็น sector เล่นเป็นอุตสาหกรรม เพราะว่ามันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นแล้วใช้วิธีการถัวเฉลี่ยช่วยๆกันไง เหมือนกับที่ผมแนะนำพวก ETF อะนะครับ มันก็อยาก จะ นำเสนอมุมนี้วิธีการใช้ คราวนี้พอเราจะใช้ตรงนี้เราก็จะใช้ร่วมกับเปอร์เซ็นต์ compare เปอร์เซ็นต์ compare อันนี้จริงๆหลักการก็คือว่า เราก็ดูมูลค่าซื้อขายเฉลี่ย 5 วันแหละ แล้วเราก็ดูว่ามูลค่าซื้อขายเนี่ยเขามากกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันไหมในวันนี้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ confirm ด้วยว่า volume เข้าไหม เราก็มักจะดูง่ายๆ คือดูเกิน100คราวนี้วิธีการใช้เครื่องมือตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะดู 2 มิติ อย่างแรกเลยผมจะ ranking ที่ ROP เลย คือดู sector ไหนที่มันบวกไปเลย อย่างเช่นตอนนี้ ICT มานะเห็นไหมพอ ICT มาก็เฮ้ย ICT เนี่ยขึ้น 31%ว่ะ ลงเนี่ย 47%แสดงว่าเลือก ICT เนี่ยมีหุ้นที่เขียวน้อยนะ แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวที่เขียวมันเขียวเยอะเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ change อ่ะ 0.61 แต่ ไอ้ที่ลงอ่ะมันลงแค่ 0.31 ถ้าเลือก ICT เนี่ยแสดงว่าเราต้องเลือกตัวที่คิดว่าใช่จริงๆ อย่างเงี้ย ใช่ไหมเวลาเราจะเลือกนะเอ้ย sector นี้อย่าพึ่งเลยดีกว่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ compare เนี่ยแค่ 97.18 เอง ไม่เยอะมาก แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเราอยากเก็งกำไรจริงๆ แล้วกลายเป็น steel กับดูมุมมองดีกว่า คือ steel เนี่ยเห็นไหมหุ้นเนี่ยถ้าเราซื้อ steel เนี่ยมีโอกาสถูก 42%โอกาสผิด 40%นะขาดทุนค่าคอมมิชชั่น 17%ถ้าโอกาสถูก 47%เนี่ยถ้าได้ผลตอบแทนเนี่ย 0.1 แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ compare มันเข้ามา 317%คือมี volume เข้าอะ อย่างเงี้ยเป็นผมก็อ่ะจะเก็งกำไรก็ double click ตรงนี้ดูหน่อย เราก็เห็นโอ้โหเนี่ยหุ้น steel เขียวเยอะมากเห็นไหมเห็นไหมเราดูอย่างเงี้ยนะเขียวเยอะมาก คราวนี้เวลาเข้ามาย่อยตรงเนี้ยเป็นผมเนี่ยผมจะดูช่อง accumulate value ก่อน คือนิสัยผมอะดูสภาพคล่องไงว่าตัวไหนคนเขาเล่นกันเยอะๆเห็นไหม อย่างเนี้ยหลักแสนหลักแสนหลักแสนก็จะมีเนี่ยหุ้นอะไรเนี่ยGJS อย่างเงี้ยอ่ะ MCS อย่างเงี้ยแต่จริงๆเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ THTH นะครับตัวเนี้ย เห็นไหม รูปเยอะ แล้ว ผมก็ค่อยไปดูอีกทีเฮ้ยโอ้โหเห็นไหม พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยดูทรงอ่างเงี้ย พอดูเสร็จปุ๊บไม่ต้องอะไรมาก กราฟเทคนิคเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลย <laughs> เห็นไหมทฤษฎีดาวเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลย อันเนี้ยเป็นวิธีการ เพราะงั้นไอฟังก์ชัน sector เนี่ยเราก็ใช้วิธีการหาหุ้นน่ะ มาเก็งกำไรเหมือนกัน คือในศุกร์ที่แล้วอ่ะเราใช้วิธีไล่หุ้นทุกตัวเลยในเซ็ต50แต่รอบนี้เราใช้วิธีการ ดูจากภาพใหญ่ไปภาพเล็ก แต่ว่าเราดูเชิงสถิตินะ เราดูเชิงสถิติคือเราดูเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์เลยครับ เปอร์เซ็นต์หุ้นขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หุ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเท่าไหร่ แล้วดู volume เสริมซะหน่อย ก็ลองเพราะงั้นปกติแล้วผมก็จะดู2อันนี้เชื่อมกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูเตือนภัยพวกเราอ่ะอย่างโหกลุ่มแบงค์รอบนี้ลงหนักนะ ต้องบอกอย่างเงี้ยแบงค์ก็ต้องเตือนภัย เพราะว่าแบงค์เนี่ยเห็นไหม ในแบงค์เนี่ย ลง 63% น่ะ คือหุ้นสมมติหุ้นแบงค์มี 100 ตัว ลงแค่63 ตัว ปรับตัวเพิ่มขึ้นแค่ 27 ตัว คือตอนนี้แบงก์โอ้โหหนักเลย แล้วเซ็ต50ก็ลงหนักเหมือนกัน แต่ว่าแบงก์เนี่ยดัน volume ออกเยอะเดี๋ยวลงแล้วเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ compare 145โหแบงก์นี่หนักเลยช่วงนี้ต้องปล่อยเลย แบงก์เนี่ยก็ต้อง แบงก์ก็ต้องทำใจอะ ตอนเนี้ย <laughs> ปล่อยไปก่อน แล้วอาจจะมีดราม่ากลุ่ม insurance บ้างนึกออกไหม นะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็เป็นการแนะนำโดยประมาณนี้นะครับส่วนใครที่สนใจ นะครับจะใช้ตัว Platinum User ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ติดต่อไปที่ Customer Service ก็ได้หรือคลิกลิงก์ก็ได้นะมันจะมี User ให้ทดลองใช้ที่คลิกลิงก์ใน YouTube นี่แหละนะครับ ส่วนสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถถามเข้ามาได้นะในกรณีที่ผมตอบได้ผมจะตอบให้และ ถ้าอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากพวกเราดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ก็ คนติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะผมคิดว่ายังไงก็อย่า ไม่อยากให้เครียดนะครับจริงๆผมก็ว่าทุกคนคงดูแลสุขภาพแหละแต่สิ่งที่สำคัญก็คงเป็นสุขภาพจิตเพราะว่าผมว่าช่วงนี้มันก็เป็นอะไรที่ ทุกคนคงนอยกันนะเราก็ยอมรับจริงๆแล้วก็หุ้นก็เป็นแบบนี้ด้วยบางคนอาจจะยิ่งนอยหนักเข้าไปใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ